สวัสดีครับ พอดีมันมีข่าวเกี่ยวกับ ลาวนะครับ รถไฟลาวจีนเนี่ยจะใช้ประมาณ ปลายปีนี้นะครับ ปลายปีนี้แล้วก็มีการลงทุนจากจีนเป็นแสนล้านนะฮะที่จะมาลงทุนใน เขตเศรษฐกิจพิเศษบ้าง ที่จะมาลงทุนในโรงไฟฟ้าบ้างนะฮะที่ลาวนะครับ ดังนั้น เราในฐานะนักลงทุนไทยนะครับ เราควรที่จะเห็นโอกาสตรงนี้ แล้วก็ ทำอะไรได้บ้างเพื่อเตรียมงานนะครับ ในช่วงที่ โควิดที่เรายังขยับตัวมากไม่ได้เนี่ยเราควรที่จะเตรียมงานเตรียมความพร้อมอะไรยังไงบ้างนะฮะ ก็จะมาฟังข่าวนี้ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นข่าวที่น่าสนใจมากนะฮะนะเดี๋ยวเรามานั่ง ฟังไปด้วยกัน แล้วก็แชร์ข้อมูลสาระความรู้มีไอเดียอะไรก็มาต่อยอดกันนะครับ โอเค
ตัวของรถไฟความเร็วสูงค่ะที่เขาพัฒนานะคะจากยูนนานไปถึงเวียงจันทร์ของเราเนี่ยมันกำลังจะออกใช้งานแล้วนะคะในเดือนธันวาคมของปีนี้คุณผู้ชม สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาแน่นอนลาวได้ประโยชน์จีนได้ประโยชน์แต่ประเทศไทยได้ประโยชน์เหมือนกัน เริ่มต้นที่ลาวนะคะ โดยที่ในส่วนของลาวค่ะ ล่าสุดตอนนี้ก็คือมีการออกมาอัปเดตนะคะว่าเขาน่าจะออกมาลงทุนหลักๆ แล้วใน 2 เรื่องนะคะ เพื่อตอบรับกับโอกาสนี้ นั่นก็คือการพัฒนาโรงไฟฟ้านะคะ รวมไปถึงการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วยค่ะ โดยที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่จะเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยววันนี้อัปเดตคุณผู้ชมฟังกันมีหลายจุดเลยที่น่าสนใจ โดยที่รถไฟความเร็วสูงนี้นะคะ ก็จะออกมาจากยูนนานโดยที่จะมุ่งหน้าเมืองเวียงจันทร์ของประเทศลาวนั่นเองเป็นระยะทางประมาณ 414 กิโลเมตรค่ะ สร้างเสร็จสิ้นเดือนสิ้นปีนี้นะคะ ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ 5 ปีเต็มค่ะที่เขาสร้างมา แล้วก็ทางรถไฟนี้คุณผู้ชมคะต้อง
นะครับ สิ้นปีนี้นะฮะสิ้นปีนี้ เพราะฉะนั้นก็ธันวา5ธันวา64นะครับ
อัปเดตกันนิดหนึ่งว่าจะช่วยส่งเสริมเรื่องของการลงทุนหลักๆ แล้วนะคะ2อย่างด้วยกัน นั่นก็คือการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ และ 2 การลงทุนในโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำค่ะสำหรับโครงการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำจากเขื่อนนี้นะคะ จีนเข้ามาลงทุนหลักค่ะ มีการเข้าไปลงทุนในทั้งหมด 7 เขื่อนด้วยกันนะคะ โดยที่จะเป็นเขื่อนที่กั้นแม่น้ำโขงเอาไว้ โครงการหลักๆ วันนี้มีมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังกันด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปในแต่ละโครงการที่เป็นโครงการสำคัญนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่น โครงการเขื่อนดอนสะโฮงในแขวงไซยบุรีค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือมีกำลังการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ 260 เมกะวัตต์
นะครับถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่เนี่ยทุนจีนก็จะมาลงทุนนะครับพร้อมกับโน้ตฮาวนะฮะ ในลักษณะที่เป็น BOT นะครับ Build Operate Transfer นะครับ
แล้วก็กัมพูชาขอซื้อไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ นอกจากนี้มีโครงการเขื่อนสารคามห่างจากชายแดนจังหวัดเลย 2 กิโลเมตร ซึ่งคาดว่าจะสร้างเสร็จในปี 2571 ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีโรงงานผลิตไฟฟ้าขนาด 684 เมกะวัตต์มีโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำเมืองปากลายด้วยที่แขวงชัยบุรีค่ะ มูลค่าประมาณ 65,000 ล้านบาท ซึ่งเงินส่วนใหญ่ก็ได้เงินกู้มาจากจีนนะคะ กู้จากธนาคารเพื่อการส่งออกนำเข้าของจีน อันนี้คือภาพรวม
นะครับก็เป็น Exim Bank นะครับจากจีนนะ
คร่าวๆในฝั่งของโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นในโรงไฟฟ้าพลังน้ำเพราะว่าณวันนี้เนี่ยลาวขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะเป็นแบตเตอรี่
ค่ะ อืม
of Asia เลย of ASEAN ก็ว่าได้นะคะ
ของอาเซียน ค่ะ
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งโอกาสนั่นคือเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ ที่ณวันนี้น่าจับตาคุณผู้ชมคุณแอม นั่นคือเขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็น
อา
คือในฝั่งของลาวคือบ่อเต็นมันก็จะตรงกับบ่อหานในฝั่งของจีนพอดีเลยนะคะ
ค่ะ เออ
นี่คือโอกาสที่นักลงทุนเขากำลังมองหากัน
นะบ่อเต็นบ่อหานนะครับจุดเชื่อมต่อระหว่างลาวกับจีนนะครับ
อยู่แล้วเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานี้เองค่ะธันวาคมปี 63 มีการลงนามความร่วมมือกันเป็นระเบียงเศรษฐกิจบ่อเต็นเชื่อมกับเขตเศรษฐกิจบ่อหานในจีน ซึ่งต้องบอกว่ารัฐมนตรีพาณิชย์แล้วก็อุตสาหกรรมของลาวเนี่ยคุณเขมณีพลเสนาเดินทางไปยูนนานเองเลยนะคะแล้วก็ไปลงนามเรื่องของความร่วมมือต่างๆตอนนี้เห็นว่าเริ่มก่อสร้างแล้วค่ะมูลค่าประมาณกว่า 300,000 ล้านบาท
นะครับก็ประมาณ 300,000 ล้านเนี่ยเราในฐานะนักลงทุนไทยเนี่ยควรที่จะ ไปร่วมจอยยังไงส่วนไหนได้บ้างนะครับก็ต้องเริ่มเตรียมงานนะต้องเริ่มเตรียมงานแล้ว ว่าเราจะไปร่วมยังไงได้บ้างในปาร์ตี้ ขนาดใหญ่นี้นะครับ
อยู่ในพื้นที่คุณผู้ชมกลางหุบเขาเลยนะคะพื้นที่ 4,375 ไร่และบริษัทที่เข้าไปลงทุนก่อสร้างก็คือใช้ชื่อว่ายูนนานไห่เชง Industrial Group ด้วยเดี๋ยวมาดูกันคุณแอมว่าเอ๊ะกลุ่มจีนไปลงทุนกลุ่มจีนเห็นโอกาสอะไรและเขาจะได้อะไรบ้าง
ค่ะ อืม ใช่สิคะเพราะลงทุนไปไม่น้อยคุณผู้ชม3แสนล้านบาทเลยนะคะเม็ดเงินที่ลงไปเนี่ยเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่เขาวางเอาไว้ว่าจะต้องได้กลับมาเนี่ยเขาต้องวางแผนล่วงหน้าเอาไว้แล้ว
นะตรงนี้เป็นลาวเหนือนะครับเป็นลาวเหนือนะบ่อเต็นบ่อหานนี่เป็นลาวเหนือนะครับ
คุณผู้ชมเขาคิดว่านะคะสิ่งที่น่าจะได้กลับมาก็น่าจะเป็นตัวของสัญญาเช่าที่ดินค่ะที่จะกินระยะเวลากว้างถึง90ปีเลยทีเดียวนะคะปีสิ้นสุดก็ปี 2110 โน่นคุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะยังจะมีการลงทุนนะคะก่อสร้างโรงแรมขนาดใหญ่ในพื้นที่ด้วยและโครงการสร้างศูนย์การค้าช้อปปิ้งมอลล์ที่ขาดไม่ได้ก็คือภัตตาคารและก็สถานบันเทิงขนาดใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะที่อยู่ในแผนว่าจะมีการสร้างค่ะ
ค่ะพอเห็นเป็นทั้งศูนย์การค้ามี
อืม
shopping mall หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตไปเลยนะคะว่าเอ๊ะมันเน้นไปที่เรื่องของความบันเทิงเนาะ
เออ
ต้องบอกว่าโอกาสเรื่องของนักท่องเที่ยวก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะว่านักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยเขามีโอกาสที่จะนั่งรถไฟความเร็วสูงมาลงที่ลาวเลยนะคะแล้วก็มีตัวเลขคุณผู้ชมว่าในปี
อืม
2561 นะคุณแอม
เออ
นักท่องเที่ยวจีนแตะ1ล้านคนเป็นครั้งแรกที่ไปเยือนที่เวียงจันทร์และนี่คือภาพรวมของตัวเลขนักท่องเที่ยวนะคะไล่ตั้งแต่ปี
ค่ะ
57 อยู่ที่ประมาณ 400,000 คนขยับมาเป็นปี 2561 เพิ่มมาเป็น
อืม
800,000 คนและปี 62 ขยับเป็น 1 ล้านคนนั่นหมายถึงว่าถ้ายิ่งมีรถไฟความเร็วสูงนะคุณแอมโอ้โหนัก
นั่นสิ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเพิ่มเข้าไปนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยผมก็อยู่ที่เวียงจันทร์นะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะเจอนักลงทุนจีนนะครับที่เขามาขยายธุรกิจทำนั่นทำนี่นะครับร้านค้า รวมถึงการค้าการขายส่วนใหญ่ ต่างประเทศก็จะมาจากจีนนะครับ
ท่องเที่ยวยิ่งหลั่งไหลไปอีกนะ
<laughs> แหมมีความหวังเลยนะ
นะยิ่งมีรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าจีนทะลักเข้าลาวแน่นอนนะครับดังนั้น โอกาสของธุรกิจโอกาสของนักลงทุนไทยของเราเองเนี่ย ควรที่จะไปจับจองพื้นที่เพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างได้แล้วนะครับ อย่ารอให้จีนมาอย่างเดียวนะครับเราต้องเข้าไปแจมด้วยนะฮะ
ต้องเยอะขึ้นแน่นอนแล้วค่ะที่น่าสังเกตไม่น้อยไปกว่ากันเลยอีกหนึ่งจุดนะคะก็คือเรื่องของการที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยคุณผู้ชมเขาสนใจเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวที่คาสิโนในลาวเพิ่มมากขึ้นทุกปีนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดก็คือมีอยู่ 4 แห่งในเขตเศรษฐกิจที่กระจายอยู่ทั่วลาวแต่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็จะเป็น King's Romans Casino นี่แหละค่ะมีสัญญาเช่าที่ดินอยู่กว่า 99 ปีเลยนะคะในการทำธุรกิจ
ค่ะมาดูกันบ้างคุณผู้ชมว่าสปป.ลาวเขามียุทธศาสตร์อะไรบ้างที่จะมารองรับการเติบโตหรือว่าการมาของรถไฟความเร็วสูงจากจีนนะคะมีตั้งแต่เรื่องของการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เล่าให้ฟังไปแล้วรวมถึงแนวคิดนี้เดินหน้าไปพร้อมกับการที่จะเปลี่ยนจากแลนด์ล็อกเป็นแลนด์ลิงก์ของสปป.ลาวค่ะจะเพิ่มเขตเศรษฐกิจพิเศษทั่วประเทศจากณวันนี้14แห่งเพิ่มให้ได้เป็น 40 แห่ง ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเศรษฐกิจพิเศษนี้ค่ะจะทำให้ GDP ของลาวโตขึ้นอีกปีละ 6% ซึ่งถ้าพูดถึงเขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งแรกที่เติบโตและณวันนี้ก็ยังคงไปได้ดีนั่นคือสวรรค์เซโนค่ะเดี๋ยวเราจะมาขยายความเพิ่มเติมด้วยขออุบไว้ก่อนนิดหนึ่งคุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษน้องใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คือเขตเศรษฐกิจจำปาสักอยู่ตรงข้ามกับอุบลราช
นะครับอันนี้ขอแทรกนิดหนึ่งนะครับจากประสบการณ์นะครับ จำปาสักนี่อยู่ ปากเซนะครับ ปากเซเนี่ยจะเป็น เรียกว่าลาวใต้เนี่ยดังสุดก็ปากเซและเจริญที่สุดนะครับก็อยู่ในแขวงจำปาสัก นะฮะของลาวใต้ซึ่งอยู่ตรงข้ามอุบลนะครับ คนไทยเราเองนะครับเวลาเราไปเราก็ไปผ่านช่องเม็กนะครับเข้าไปที่ ตัวเมืองปากเซก่อนก็ถือว่าเจริญที่สุดแล้วนะครับใน แขวงจำปาสักนะฮะ
ธานีนี่เองตั้งเป้าลงทุนเอาไว้นะคะกว่า 300,000 ล้านบ
นะเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับตามข่าวเขาบอกว่ามี งบลงทุนอยู่ประมาณ 300,000 ล้านนะฮะดังนั้นลาวใต้นะครับ เมื่อก่อนหน้านี้เราพูดถึงลาวเหนือนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นลาวใต้นะครับ ซึ่งลาวใต้ก็จะเติบโตไปได้อีกเยอะนะครับเท่าที่เราไปเซอร์เวย์ดูหลายปีแล้วนะครับ
าทด้วยกัน
ค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวของโครงการทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะที่ลาวเขาตั้งใจวางแผนเอาไว้เพื่อที่จะได้ประโยชน์จากโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงจากจีนให้ได้มากที่สุดนี่เขาต้องตั้งใจมากเพราะว่าใช้เงินลงทุนไปมหาศาลนะคะเขากู้เงินมาเนี่ยกว่า
ค่ะ
200,000 ล้านบาททีเดียวนะคะในการที่จะทำโครงการพัฒนาต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะแน่นอนว่าแผนการที่วางเอาไว้ก็
นะครับเม็ดเงินลงทุนมหาศาล หลายแสนล้านนะครับจากจีนนะฮะที่จะมาลงทุนในลาวนะครับ ดังนั้นเราถือว่าเป็นนักลงทุนรายย่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าจีนเขาเป็นรายใหญ่นะเราเป็นรายย่อยเนี่ยเรา ควรที่จะเห็นโอกาสว่าจะควรที่จะไปเตรียมงานเตรียมการเพื่อที่จะเข้าไปแจมกับรายใหญ่ยังไงได้บ้างนะครับตรงนี้ ถือว่า ต้องเริ่มนะครับต้องเริ่ม
ก็เพื่อที่จะได้รับอานิสงส์จากโครงการที่ลงทุนไปแล้วอย่างเต็มที่นะคะ
อืม
ตอนนี้ก็ต้องตั้งใจที่จะหาแหล่งรายได้เพิ่มเติมแล้วค่ะ เพราะว่าปัญหาหนี้ที่เกิดขึ้นนี่มันก็มีตามมานะคะ ในปี 2560 นะคะ ลาวมีหนี้อยู่กว่า 13,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยคุณผู้ชม หรือถ้านับเป็นเงินไทยก็คือ 420,000 ล้านบาทเลยละค่ะ
นะครับคราวนี้ในมุมมองผมเองผมขอแทรกเข้าไปนิดนึงนะครับ เราเองเนี่ยเราก็ลงทุนในโรงไฟฟ้าที่ลาวอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอมีประสบการณ์พอมีความรู้ในเรื่องของการ ค้าการลงทุนระหว่างประเทศลาวระหว่างประเทศจีนนะฮะพอมีประสบการณ์ดังนั้น ผมก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ กลุ่มขึ้นมาว่าเป็นกลุ่มนักลงทุนไทยที่จะไปลงทุนในลาวนะครับดังนั้นใครสนใจเข้ากลุ่ม ก็ อยู่ใต้ลิงก์นะครับใต้ลิงก์คลิปนี้นะฮะก็ลองคลิกเข้าไป เราก็จะมาแชร์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนในลาวนะครับเล่าสู่กันฟังใครมี ไอเดียดีๆก็มาแชร์กันนะครับมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับกลุ่มคนไทยลงทุนในลาวนะฮะ หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะ บางทีคนที่เป็น <laughs> Southeast Asia ที่จะสนใจที่มาลงทุนในลาวเนี่ยก็เข้ากลุ่มได้นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ thaiangelinvestor.com นะครับ โอเคเดี๋ยวพบกันนะครับสวัสดีครับ